ความเบื่อหน่ายในความรัก เมื่อความรักเริ่มต้น ทุกอย่างดูสดใส แต่ทำไมหลายคู่รักจึงเผชิญกับความเบื่อหน่ายที่คืบคลานเข้ามา สาเหตุสำคัญที่ทำให้ความรักอันแสนหวานเปลี่ยนเป็นความจำเจ 1. ความคาดหวังที่เกินจริง เมื่อเราตกหลุมรัก เรามักสร้างภาพคู่ของเราในอุดมคติ เราคาดหวังให้เขาเป็นทุกอย่างที่เราฝัน แต่เมื่อความจริงไม่ตรงกับฝัน ความผิดหวังก็เข้ามาเยือน 2. การขาดการสื่อสาร เมื่อคู่รักไม่พูดคุยถึงความรู้สึกที่แท้จริง ปัญหาเล็กๆ จะสะสมกลายเป็นเรื่องใหญ่ หลายคู่เลือกที่จะเก็บความไม่พอใจไว้ เพราะกลัวการเผชิญหน้า แต่การทำเช่นนั้น กลับทำให้ห่างเหินกันมากขึ้น 3. การละเลย การดูแลตัวเองและคู่รัก หลายคนลืมใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่เคยทำให้คู่รักประทับใจ การขาดการดูแลความสัมพันธ์เปรียบเสมือน ต้นไม้ที่ไม่ได้รับการรดน้ำ มันค่อยๆ เหี่ยวเฉาลงทีละนิด 4. การเติบโตในทิศทางที่ต่างกัน โดยเฉพาะในวัยรุ่น การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ความชอบ ค่านิยม และเป้าหมายอาจเปลี่ยนไป บางครั้งคู่รักเติบโตไปในทิศทางที่แตกต่างกัน ทำให้รู้สึกว่าไม่เข้าใจกันเหมือนก่อน การสื่อสาร การทำกิจกรรมใหม่ๆ และการเปิดใจจะช่วยฟื้นฟูความรักให้กลับมาสดใสอีกครั้ง